วิ่งก็เข้าโรงงานเหรอ
พิงมันยังเป็นหมอของตะกึมอยู่พี่อีกหน่อยก็น่าจะอีกไม่นานแล้ว
อืม
ใช่ใช่บอกว่ามาเฮ็ดโซลาร์เซลล์ ฮะ <laughs> ฮะ
สารอุตราเซ
ลูกพี่ ใช่บอกเฮ็ดโซลาร์เซลล์
เดี๋ยวดิโอ้โหทำท่าเช็คระบบไฟหน่อย
โอ้บอกคนอื่นมา
เอ้ย
ทำโซลาร์เซลล์ที่ไหนได้ มาถางหญ้าออกจากหัว
เช็คระบบไฟ
มันจังไหนที่
เห็นไหมเนี่ย
ระบบไฟ
เออเช็คระบบไฟ
อยู่แล้ว
เออใครถามมาเช็คระบบไฟ
นั่นระบบไฟ
เขาจ้างให้ไปดูระบบไฟ
ไทยห่วยเพิ่นเบิ่งก็รู้เช็ด
โซลาร์เซลล์หน่อย
ไทยห่วยเขาเจ้าเบิ่งก็รู้
วุ่น เบิ่งหญ้า
ทางหัวเบิ่ง
เสือมาอยู่ก็บ่เห็นนี่
เนี่ยมึงหัวก็บ่เห็นหัว
เออ ใช้ยา เข้ายานี่ไหม กึบ เบ้ยต้องมียา
ต้องหลับตาด้วย
มันจะดีแล้ว
มันจะดีนะ
<laughs>
โอ้ย